คาถาบูชาหลวงพ่อโสธร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจายะเจตสาวาสุทรังนามะ อิทธิปฏิหาริกะรังพุทธารูปังอหังวันทามิสัพพโส นะทรงฟ้าโมทรงดินพุททรงศิลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด ศัตรูพานวินาศสันติ นากโรกุกสกุสันโธ สิโรมัชเชโมกาโรโกนาคามโน นานาจิตเตพุทธากาโรกัสสโปพุทโธจัตถะเวเนเต ทากาโรสีสัพยมุนีโคตโมยะกันเนยะกาโร อริยเมตรโยชีวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควันหู อรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง